พี่น้องนี่
อันนี้หมวกใครฮะ
ช่วงมาทำการแสดงอยู่หน้าเวทีเนาะครับเนาะ
จบแบบเท่ๆครับ
ช่วง ช่วงเขาออกมาจุดไหว้เจ้าที่เจ้าทางไหว้พระ
จบจบแบบเท่
พระเรือ
เสือตัวนี้จักบาทเสือตัวนี้จักบาท
พระล่วงนะครับ นี่
เอาเลยพอเอาเลย
โอ้เอ็มซีบังเด้อหัวใจเลย
ข้างในข้างในงาน
ข้างในข้างในงานในงาน
ปวดแล้วปวดแล้ว
เอาเบิดเบิด
ในงานมาเอาเขา
โอ้ย
เบิดไปนี่ ยีรี่เสือเบิดไปนี่
อ๋อนี่เสียจะทางในครับเสียทางในมีไปซื้อทางในมี
ฮะ
อยู่ทางในมีแหละจะให้หัวหน้าเส้นแหละกันอยู่ทางในก็ได้
เสือจบแบบเท่ๆนะ
นี่เสียบเจเท่ครับอยู่ทางใน อยู่หน้ามิกอยู่หน้ามิก
ใส่หัวจักบาทได้คนมาเจ้า
อยู่หน้ามิกไม่ข่อยมักเจ้าครับว่าแต่เบ้ยขนาดเสียราศีนี่แล้วก็ยังเอา
มัก มักหลายมักหลายเองวะ
มักหลายโอ้โอ้ ว่าตัว
จบจบแบบเท่ๆเพลงนี่โอ้โห
จบแบบเท่ๆมาแล้วเอา
ฟังสุมือเนาะ
ว่า
กันไหมกันเหรอ
ยกแบบที่
ไอ้เจ้าจะซักได้เสียวันนี้เด้อ
แม้นคอยคอยสักเลย
บ่ซักครับบ่ซักเสียเออ
บ่ต้องซักบ่ต้องซัก
เล่า
เออบ่ต้องซักเลย
เดี๋ยวขอเดี๋ยวขอไปซื้อเสียมัน
เอาเอา เอาละเอาละเอาละ เอามาได้เนี่ยอ่ะ เอาด้านหลังเออ
ไอ้ลูกตะลูก
พี่โจพี่โจแหมนะแหมเนี่ย
เอาเลยครับ โอ้บาดนี้เอาเอาเอา
มันมันสีเดียวกันแม่พ่อดิ
ฮะ
มันสีเดียวกัน จบแบบเท่ๆดิ
แม่บาดเอาเอา
มากหลายมากหลาย ตามประจำเลยเด้งประจำเลยในเฟซเนี่ย
ผมว่ามันผมยัง ผม ซุปตาเส้นเสียเสียบ่ซักกะซะเอาเสียบ่ซักกันลงมาบัดนี้เอา
แม่สี
เอา
เอามองนี่ขึ้นมาไอ้แต่มาที่เนี่ย
แม่
หน้าพี่ ไม่ได้เอาเอาอย่างนี้ได้ไหมพี่ ได้ได้ได้
ได้ได้ได้ เอาเลยชอบครับชื่นชอบ เอฟ ซี น้อง บอดโจเอา
โอ้
เอ้ยบาดนี้หัวใจเลยครับเอาใส่หัวใจเลยเจ้าจะอาบน้ำเด้อ
เด็กสยามมานี่
ฮะไม่ให้ผมอาบน้ำบอก
ไม่ต้องอาบน้ำเลย
โอ้งั้นคืนนี้กลับไปนอนเลย
ได้เอ้เนี่ย
อ๋อข้าง เอฟ ซี เราอยู่แล้ว
โอ้สุดยอดหัวใจจริงๆเลยเนี่ย
สุดยอด
โอ้ยสุดยอดครับพี่น้องเอาปานเจนทหารครับพี่น้องบาดเนี่ย ไม่ เฮ็ดจังไดล่ะเว้ยคือปวดคือปวดแต่ว่ามีเสียเส้นกับเส้นเส้น
แบบเท่ เออเพลงเพลงนี้ร้องหลายๆรอบนะเพลงเนี่ย
เอา เออ
ไอ้ลงไอ้ไปลงไอ้ลงไป
ครับครับ อ๋อถ่ายรูปถ่ายรูป
เอา ป้าครับพี่น้องโจยงมนินจบแบบเท่ๆว่าเจ้ามันก็ปวดแต่ว่าเจ้ามาถ่ายอย่างนี้เด้อ
ฮะอยู่อยู่นี่แหละครับ
อยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนบ้านอยู่ที่ไหน
อยู่อยู่บางกะดีนี่แหละครับ อยู่ใกล้ๆเนี่ยแหละครับ
บ้านก็ดี
ผมไม่ไกล
เอาเอาปากกาใครครับ เอาแต่มันจะถึงคิวแล้วขึ้นเวทีแล้ว